นี้ครับ
แต่ถ้ายังโชคไม่มาก็ก้มหน้าก้มตาทำงานกันต่อไป
ทำงานกันต่อไป
ครับทำงานที่เรารักกัน อันนี้ก็เหมือนกันที่ชลบุรีครับที่พัทยาซอยหกเป็นเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราแล้วเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าชุลมุนกันมากเพราะเมื่อคืนนี้มีการแชร์คลิปนี้กันออกไปเยอะมาก
ค่ะ
อ้อ
อืม
คนไทยคนต่างชาติลุมดูกันใหญ่เพราะว่าชาวเนาะถ้าเป็นตำรวจนี่ตำรวจมาระงับเหตุเขายังไม่ใช้ปืนเลยนะ
เออ หรือหรือถ้าเป็น
เขาต้องดูก่อนว่ามันอันตรายขนาดไหน
เออ หรือถ้าเป็นปืนตำรวจก็แค่ปืนสั้นไง
อืม
เออ
ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับ
น่ากลัวเชียร์ส่วนเรื่องนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสงกรานต์วันสุดท้ายแต่จะเรียกว่าสงกรานต์ก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าสงครามเพราะว่าที่ชัยนาทเขามีเหตุตีกันยี่สิบรุมสี่ค่ะ
อ๋อ
ความเดือดร้อนรำคาญก็คงจะโดนด้วยเหมือนกัน
เออไม่ดีแล้ว
ค่ะ
แล้วช่วงนี้ก็มีข่าวชาวต่างชาติเนี่ยมีปัญหาบ่อยนะแล้วก็กับคนไทยด้วยนะครับ
อืม
คุณผู้ชม ส่วนเหตุการณ์นี้ที่หนองคายครับ เขาบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะมีการจัดเวทีรำวงในวัดใช่ไหมฮะเพื่อหาเงินเข้าวัด
โอ้ยเยอะเลย
ใช่แล้วปรากฏว่าที่หนองคายวัดแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับ จัดงานบุญผ้าป่า ขณะที่เขามีการรำวงกันอยู่ งานใกล้จบแล้ว ปรากฏว่าวัยรุ่นทะเลาะกันบนเวทีครับ จนสุดท้ายครั้งนี้เจ้าหน้าที่ต้องช่วยไปห้ามวุ่นเลยครับ
ถ้าผมได้ไง
นี่แหละเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีการไปลวนลามหรือว่าคล้องคอทางด้านของพี่สาวฝั่งคนก่อเหตุเลยแต่ต้องบอกว่าในคลิปเนี่ยคือค่อนข้างชุลมุนเลยแต่เชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจจะต้องตามตัวฝั่งคนก่อเหตุมาดำเนินคดีจนได้ค่ะ
ครับ ข้อมูลสองฝั่งข้อมูลสองด้านไม่เหมือนกันเลยนะครับ
อืม
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าสงกรานต์มันมันเถื่อนขึ้นทุกปีเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยเกิดขึ้น
ครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่ระยองคุณผู้ชมมีคนไม่อยากเล่นน้ำแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาข้างนอกถ้าเป็นเราเราไม่อยากเล่นเราก็อาจจะอยู่บ้านแต่ผู้ชายคนนี้อาจจะเลือกไม่ได้นะครับออกมาแล้วถูกสาดน้ำคนที่ถาดเนี่ยเขาไม่รู้ไงว่าเราเล่นไม่เล่น
อืม
บอกเขาไปว่ากูป่วยอยู่หลังจากนั้นไม่รู้โมโหอะไรกลับบ้านไปเอาขวานมาจามคนที่สาดน้ำจนบาดเจ็บ
โอ้
โอ้
เลยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะครับตอนที่ผู้บาดเจ็บถูกจามหัวแล้ว
ฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนค่ะมีการดำเนินตัวมาทำตามกฎหมายต่อไป
ครับ
หมดแล้วอนาคตเป็นเยาวชนเท่านั้นเองคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ครับช่วงนี้ฝนมันตกหลายพื้นที่เนาะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนก็ตามเหตุการณ์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่น้ำตกเหวนรกครับช่วงนี้ปิดเลยเพราะว่าบอกว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นชาวฟิลิปปินส์สองคนลงไปน้ำตกเหวนรกนรกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าผามันถล่มลงมาอันนี้เป็นรายงานตอนแรกนะครับบอกว่าผาถล่ม
อ๋อ
อืม
หรือความไม่พร้อมของสถานที่หรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนกันต่อไปครับ
โอ้ ดูในวงจรปิดเหมือนว่าอยู่ดีๆแกขึ้นไปแล้วแล้วเหมือนคุมตัวตัวมันร่วงลงมาเลยนะแข็งๆแบบ
อืม
คือเหมือนแกเต้นขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปแล้วสุดท้ายก็ร่วงลงมานะครับ
นั้นอ่ะ เออตอนแรกจะมีสติ อืม
ค่ะคุณผู้ชมไปกันต่อที่ร้อยเอ็ดค่ะเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปสงกรานต์วันสุดท้ายวัยรุ่นสองคนก็เหมือนกับว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามถนนที่เขามีการเล่นสงกรานต์กันอยู่คุณผู้ชมปรากฏว่าฝั่งคู่อริค่ะมีการขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาฝั่งสองคนแรกที่ขี่รถยิงเขาเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าทางด้านของ
เป็นภัยสังคมจริงๆนะครับอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยต้องบาดเจ็บกับคนแบบนี้อ่ะ
แล้ว
อืม
คุณผู้ชม
ดูเลือด โอ้โห
โอ้ ต้องจับให้ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเหตุการณ์นี้ที่น้ำเกลี้ยงศรีสะเกษครับ
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เด็กอายุสิบห้ากับสิบเจ็ดออกไปจากบ้านตอนกลางคืนปรากฏว่าถูกยิงนะครับตายหนึ่งและเจ็บอีกหนึ่ง
เอาเรื่องทั้งสองคนชดใช้ สามแสน บาทครับความเสียหายของงานที่โดนยกเลิกไปครับ
ค่ะคุณผู้ชมลงใต้ไปดูเหตุการณ์นี้ที่สตูลกันหน่อยค่ะเมื่อคืนนี้มีทางด้านของมือมีดคลั่งบุกแทงชาวบ้านสองบ้านติดเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บถึงสองรายด้วยกันนะคะเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่คนก่อเหตุเข้าไปทำร้ายชาวบ้านค่ะ ฝากขังนะคะนายโอ๊ตในขณะที่วิ่งหลบหนีไปนั่นแหละค่ะยังไงก็โดนจับแหมหนีไม่พ้นหรอก
ครับ โอ้โห เป็นปรากฏการณ์จะมีใครถูกตำรวจส่งตัวฝากขังต่อศาลวันเดียวกันสองรอบเลยเออคุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ของอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับบอกว่าพื้นที่ข้างๆเนี่ยมีนายทุนมาซื้อก่อนอันนี้เป็นพื้นที่ชาวบ้าน
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นายทุนมาซื้อตอนไหนไม่รู้เหมือนจะเอาไปทำโรงงานของชาวจีนปรากฏว่าถมดินสูงไม่ใช่ท่วมหัวอย่างเดียวท่วมหลังคาบ้าน
โอ้โห นี่กับภูเขา
ขนาดนี้เลยเหรอ
ชั้นสองนะ
อ้อ
ตอนแรกเขาบอกแล้วว่าจะทำสูงสูงท่วมหลังคาเจ้าของบ้านชาวบ้านคิดว่าอ๋อคงทำสูงสูงท่วมหลัง
อ้อ
นะครับก็ต้องรอเจ้าที่ตำรวจนะครับติดตามตัวครับว่าจะสามารถที่จะจับกุมตัวคนร้ายและเอาสร้อยมาคืนคุณกฤชพันธ์แม่ค้าได้หรือไม่นะครับ
ค่ะส่วนเรื่องนี้ที่อุดรธานีคนร้ายหนีเหมือนกันค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์หนีไปขณะที่ตำรวจจะคุมตัวไปฝากขังคุณผู้ชมเรามีคลิปช่วงที่ทางด้านของตำรวจนะคะตะครุบตัวทางด้านคนร้ายด้วยค่ะ
ที่ชาวบ้านเขาสงสัยหรือเปล่าเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อถ้าฝนตกหนักมีพายุเข้ามาอันตรายนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ความปลอดภัยของชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเขาก็เป็นคนที่อยู่มานานเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับสงกรานต์แบบนี้หลายคนคงอยากที่จะมีอะไรสักอย่างไว้เป็นของมงคลแนะนำสิ่งนี้เลยนะครับอาร์ทอยลัคกี้นากาครับ
อืม
นี
นาคาจตุม่งคลนี่เลยฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือของสะสมที่ผสมผสานความน่ารักและความเป็นมงคลเข้าด้วยกันครับซึ่งเป็นการร่วมมือกันนะครับออกแบบระหว่างเพจบำรุงดวงและอาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีที่ได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากพญานาคสี่ตระกูลสี่สีสี่แบบซึ่งแต่ละแบบเนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลทั้งสี่ด้านอย่างสีทองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยครับสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของความรักความเมตตาสีรุ้งนะครับคือความสำเร็จความก้าวหน้าและสีดำนะครับความแข็งแรงมั่นคงยั่งยืนครับขณะเดียวกันมีให้ลุ้นนะครับตัว Secret หรือก็คือตัวพิเศษที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีในทุกด้านอีกด้วยและยังมีส่วนสำคัญอีกอย่างนะครับคือสิ่งที่อาร์ตทอยถืออยู่ในมือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นั่นคือลูกนิมิตสมบัตินาคราชครับเป็นลูกโลหะมหามงคลที่หลอมรวมจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีเนี่ยนะฮะรวบรวมมากว่าสามสิบปีโดยผ่านพิธีบวงสรวงเจริญพระพุทธมนต์มาเรียบร้อยแล้วครับ
มีจำหน่ายในราคาเซตละ สามพันห้า ห้าร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้นนะครับได้ครบทั้ง สี่ แบบเลยแถมยังมีสิทธิ์ลุ้นตัว Secret อีกด้วยสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official at ลักหนึ่ง หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook บำรุงดวงนั่นเองนะครับ
ค่ะสั่งกันได้เลยนะคะตัว Secret น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่
คุณผู้ชมพักแป๊บเดียวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาตามเรื่องราวของสามวัยรุ่นนครศรีธรรมราชออกไปตกปลาเพลินค่ะดูน้ำอีกทีอ้าวน้ำขึ้นสูงกลายเป็นผู้ประสบภัยทีมกู้ภัยจะช่วยได้หรือไม่ตามช่วงหน้าค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
Spotlight จัดงานเสวนาเพื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สุดยิ่งใหญ่ ในหัวข้อ เอส เอ็ม อี Navigator สองพันยี่สิบห้า ชี้ทางรอด นำทางรุ่งธุรกิจไทย ปาฐกถาพิเศษโดย ดรเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง รวมโดยวิทยากรชั้นนำ และผู้บริหารธุรกิจระดับประเทศมากมาย เข้าร่วมงานฟรี เสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ณ อาคาร ซี ดับเบิลยู Tower ถนนรัชดาภิเษก
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
กิจกรรมตามอำเภอจานมาแล้วจ้า รับสมัครคนชิมฟรีนะคะตอนนี้ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเจอกับโน พลุมะปรางที่จะยกทีมตามอำเภอจานไปทำกิจกรรมสนุกๆ พร้อมแจกของรางวัลมากมายถึงที่ ยำมีสุขนะคะจากทีมสีฟ้า
นี่วัดกันไปเลยนะครับ
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์แล้วออกมาเจอกันเยอะๆนะคะ
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร เพราะ สุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
เมจิกฟาร์มเฟรชเอ้าทำจากน้ำมะพร้าวสด
เมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวหอมอร่อยสดชื่น
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง โคเวที่หนึ่งของเกล สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
อยากจะตกปลานอกจากดูปลาว่าตรงนั้นมีปลาไหมต้องดูฟ้าดูฝนให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นนักตกปลาแต่กลายเป็นผู้ประสบภัยแบบเหตุการณ์นี้อ่าวดินสอที่ขนอมนครศรีธรรมราชสามหนุ่มสามมุมไปจน
เออ อ้าว
อืม
มุมอยู่บริเวณโขดหิน
โอ้โฮ
อ้าว
โอ้แล้วน้ำเชี่ยวมากคุณผู้ชมน้ำเนี่ย
ค่ะ โขดหินก็เยอะ
เกือบสองเมตรนะน้ำตรงนั้นน่ะแล้วจะเดินเข้าไปช่วยมันไม่ได้น้ำมันลึกคลื่นมันแรงโขดหินเยอะอันตรายแน่นอนนะครับสามคนนี้ก็รอคอยความช่วยเหลือจาก
อืม